ฮัลโหล กลับมาเจอกันที่มุมเดิม เจ็บคอนะ <coughs> โอเคค่ะ เรามาดูเกมชายชายกันดีกว่า ชาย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  นิทายนิสัยจากต่าง คู่เออคือเรา คุณจะบริแค่ไหนเกมหายใจนิสัยอะไรเลยที่คุณชอบเออเยอะ ภายในเอ่อโทรจะทำอะไรไหม เออคือใครนะคนชอบใครเขาจะรักคนไหน เอ่อคุณเป็นตัวละครชายในเสือละมวนภาคแรก ให้ได้ ใครน่าจะเป็นแฟนของคุณสาวน้อยว่าน่าโหดโอ้ยอะไรเนี่ย อืม โอ้ยโอ้นิสัยคนดีมากแค่ไหน ดูสิว่ามันจะให้ค่าอะไร อืม ต้องให้ค่าอืมจะดีนะ ไม่ดีไม่เอา โอ้อะไร finger มาได้ไง fingerprint เล่นเกม <coughs> สับ คอมเราชักจะบักใหญ่แล้วเอาเนี่ย ถ้ามีเด็กเห็นว่าคนพูดเสียงดังแล้ว เราคงจะเตือนว่า อืม น้องมีน้องมาหาหัว อ๋อนี่แหละ <laughs> ไม่รู้ว่า มันมาอยู่นอกกันมาคนจ้ะ เออไม่ <laughs> เนี่ย วันนี้ให้เราลอกเลย ดีมากประมาณห้าสิบถึงร้อยเมตร <coughs> ห้ามฟัง คุณเป็นคนเก่ง นิสัยดี เพื่อนมากมายนางฟ้าชัดชัด <laughs> อุ้ยเห็นด้วยค่ะ เดี๋ยวชมตัวเอง <coughs> เออคุณเป็นคนนิสัยอย่างไร เออเงี้ยนะ บอกกับขนมอะไรคนเออไม่เอาไม่เอา คนไหนคนไหนอ่ะ เฮ้ย หายใจเถอะเฮ้ย ทดสอบเถอะ ยังมีอีก อืม อะไรล่ะ คุณเป็นคนบ้านสะบัดจริงหรือมั่ว แฮร์รี่พอตเตอร์แอนด์ ของเรามาแค่ไหน โอ้โห ไม่ได้แล้วค่ะ คุณอ่านแค่ไหนโอ้ยไม่อ่านเลยอะ เห็นฝีมือการละครร้องไห้ เดี๋ยวที่คุณรู้สึกว่าเท่ เท่เหรอสินะ ภาพไหนน่าสนใจมากที่สุด เด็กคอยแคะขี้มูก ดั่งงานที่ทุกอย่างในงานเป็นสิ่ง เนี่ย ตอนนี้คุณอยากไปที่ไหน ไม่ไปในนี้เหรอ หวังไม่ได้เสียงสดเลยนะ ทำจริงค่ะ เดี๋ยวนะ แล้วพ่อเป็นเกย์แต่งงานกับคุณแม่เพราะพ่อทำให้คุณเกิดมา เห็นแม่กำลังมีอะไรกับเพื่อน โอ้เขาเป็นเกย์ ชอบ คุณอาร์ตนั่นไง น้อยไปนิด เห็นแค่ดวงตาจำได้ไหมวะไม่เคยดูค่ะ น้ำตกมันกระโดงอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ เราไม่เป็นขอบคุณ ไม่คิดหน่อยคน โอ้ยอย่ารู้อย่าเลยอย่าเลย ลูกฟ้าดำแค่ไหนฮะลูกฟ้าดำคือ เออ อืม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  คุณรู้จัก โอ้ย ช่องเจ็ดปะคะหรือห้องเจ็ด เอ่อคนเป็นสาวแบบไหนวะแล้วเราขอคนหนึ่ง คนเหมือนดาราคู่ใด เจ็บคอ วอต เด็กแมวแมว ฮ่า มีแฟนอย่างไรเอ่อคุณคุณคะ คุณมีปัญหาหรือไม่อ๋อ เอิ่ม เออหน่อยที่แบบก็น้องเนี่ยคน ที่อากี่เปอร์เซ็นต์เนาะไม่รู้ดิ เออเราไม่มีแฟนนอดีหนังไอ้หนังเอกคนนะโอ้ไม่เหมาะเลยเอ้ยเล่นดูดีกว่า <laughs> ไม่เหมาะเลย ไม่เหมาะเลย ไม่เหมาะจะเป็นนางเอกเลย เกมทายใจไหมครับชาหก โอ้ย ของมันเป็นอย่างเงี้ยลวน <laughs> คุณดู โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แต่เอาไว้ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ อ่านแล้วแบบโอ้ยอ่อนน้อยแต่เออ เออแบบ ทำไม่เป็น นะ นี่ไงพัฒนาการทุกสิ่ง ขอให้ชีวิตมีความสุขดีกว่า ถ้าสิ่งไหนไม่ได้สุดในตอนนี้ คนที่มายุ่งมั่ว สร้างพันธนาการเกิดอะไร เนี่ย ศัตรูที่ตามล่าคือมันกลัวค่ะ นิสัยข้อใดของคุณมากที่สุด <coughs> ฮะ คิดว่าอะไรอ่ะ คิดว่าอะไรอ่ะ ต้องแข็งแกร่งดิ มันต้องสลับกันละ <laughs> เข้มแต่รักสนุก เป็นห่วงคนในครอบครัว <laughs> รักสัตว์เหรอ เรารักสัตว์เหรอ คุณที่ใดที่คุณชอบ เออ <coughs> ไม่ คุณอยากได้ไอเทมอะไรมากที่สุดในตอนนี้ เออไม่ได้อยู่ในนี้ มีให้แบบไหน อืม เออเออเออ นั่นแหละ เราบอกแล้วเราไม่เหมาะ คนรู้จักคนที่ชื่อแพร เออมามา เอม เออนี่ดีกว่า <coughs> หน้าที่เราเหรอ เยอะมากค่ะ นิสัย แต่ละคนอะ
วันนี้ยายปูดูไม่มาเหรอวันเนี้ย
แฮม นี่ เราคัดเป็นตอนเหรอ เรามีความสามารถ ด้านภาษาอะไรประมาณนี้แต่วิทยาศาสตร์ที่ไม่ค่อยมั่นใจ คณะ เอ่อ ที่ใช่เหรอศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย